เอาเอาซิมมึงน้ำทะเลนะ <laughs> ซิมแล้วบ่น้ำทะเลนะ โอ้ยสาวสู้บ่เคยเห็นทะเลสุเจ้าเอ้ยนี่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  เอาเอาเอาลง
ได้หรือยัง
สบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดี เอฟ ซี สาวเตียงบนสู้ผู้สู้คน
สบายดี
สบายดีสบายดี มาเล่นน้ำทะเลจ้า
มื้อนี้
อากาศร้อนร้อน
มาเล่นน้ำทะเล
มาอาบแดดจ้าฝรั่งสิได้มาก
โอ้
มาตอนนี้ก็จะลงทะเลแล้วนะคะไปลง
เอาเอาเตรียมตัวใส่สุดและสเตียงไก่บ่ได้ลงน้ำนอทุกคน ถูกมาทะเลครั้งแรกตื่นเต้นแห้งถ่ายรูปเท่าใดก็บ่งามได้ทุกคนนี่ บ่ได้กินน้ำทะเลซ้ำ อ้าว ชิมแล้วบ่น้ำทะเลนะ
ยัง
เค็มกูกินมาแล้ว
อีงอนซิมเลย
เทปชิมอ้าว
มันมันเด่นเข้าปาก
งอน ลูกตากว่าชิลอยลอยนะเอ้ยมันมันรูปบ่ของมันตรงวะย่างของมึงนะ
โอ้ย
ย่างน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเอาหน้าลงไป
โอ๊ยบ่ได้จมดอกอ้าว มันกันน้ำอยู่อันนี้นะ
มันกันน้ำบ่
อืม
เอ้ยเขาเรียกมันไม่คือเลย
ลอยแม่งอนลอยแม่ฟูบ่
มันหนามันอันนี้ไว้เนี่ย
เงิน
บ่คันโตคัดอันนี้ไว้แหงบ่ฟูคัดใต้นี่
สิ
เออเออเนอะไม่แล้ว
มันแหงบ่จมบ่สิ
คักบ่
คักอีม่วน
คักคุณวะ น้ำเย็นบ่
สองไม่รู้พี่งมหาหอย
เอ้ย
พาพ่อไปฝากพ่อมัน งมหาหอยนะคะมาฝากพ่อ งมหาหอยค่ะ
มนบอกไว้สิ
หาได้หอยไหมคะลายหอย
โอ้ยนะ
โอ้ยอ๋อ
เดี๋ยวมันไม่ถึงอันนี้กล้องพี่เขาได้
บออันนี้มันเป็นอะไร
อ๋อมันมันมันปิดปะ
สม โอ้มันจะดับมันจะ
โอ้ย
ตา
เข้มบ่
ระวังแทงตานะ
เค็มเค็มเฮง
เออ
อุ้ยอันบอใส่อันนั้นมาเลยอัน
หืม
ยังกูจะจมนะคอก็จะจมนะ
มันเลย มันเค็มเองเลย
ครั้งแรกมาเที่ยวทะเล มันเรียกเหยื่อนะ แต่จน
เป็น
เออ กองศพกวางอะไรนะ
สอนเราลอยน้ำแล้วมั้ย
คนหลายหลาย โอ้ย มีเหตุได้จม
ดังก็มีนะเฮ้ยปกติมันคือมันสูง
เจ้าน้ำมันลอยตุ่ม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 อยู่
ไปลอยน้ำก่อน
คันเฮาเอาสดสดน้ำมัน
แต่น้องน้องเสื้อขาวๆนะครับไม่มีเสื้อขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับขึ้นมาก่อนนะติดต่อ
ใช่เลย ใช่เลยใช่เลย อ้าว
เจ๊ให้สบายดี
อ้าวอ้าวเป็นจังไหนเป็นจังไหนด้านทะเลนี่ นี่ใช่เลยเอ้า เออพี่ชูพี่ชูพี่ชู พี่ชูอยู่ไหนวะพี่ชู
จมนะแม่
พี่ชูเอาชูเอ้ยชู เอากล้องจมน้ำกันเลยนะ กล้องมาจม ว้าว
ตาดำบัว
แซ่บบ่น้ำทะเลนะ
แซ่บหลาย
โนเลิกไว้
โนเลิกใครมักกินโนเลิกนี่ห้าไปเลย
หายมาผ่าอีนางก่อนบ่ต้องซื้อเกลือ งอนเอ้ามันคือมืดฉลือเออคือมันมันมันเฮาตรง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ได้คำนี้เดี๋ยวนี้ นี่ไง
จะลืมพายน้ำทะเลมาฝากไอ้นางเด้อ พายไอ้นางมาซื้อเกลือ
ตุกเนาะ
ยังที่บ่ได้ซื้อเกลือประหยัดไปหลายเติบ เออเพราะ
ว่าอีไอเอ็นไลน์ด่าประตูนะ
ทัน
แม่มาแข่งมุดน้ำเปล่า
ฮะ
แข่งมุดน้ำ
บอ เป็นจังไดแซ่บบ่น้ำทะเลนะลูก
บ่
ฮะ
ป้าบึงจับอยู่ให้เห็น
ทัน
ป้าจับอยู่
มวนบ่ป้าตุกถามว่ามวนบ่
มวน
มวนน้ำทะเลเค็มแห้งบอกน้ำทะเลกับเกลือไหนเค็มกว่ากัน
เค็ม
ฮะน้ำทะเลกับเกลือไหนเค็ม
ก่อนจะไปส่ง
อ้ายเกลือยังสู่น้ำทะเลบ่ได้เนาะเกลือนี่
เป็นอะไรเอา เอาเอาซิมมึงน้ำทะเลนะ ซิมแล้วบ่น้ำทะเลนะ โอ้ยชาวซูบ่เคยเห็นทะเลสิเจ้าเอ้ยนี่นี่นี่ เอาเอาเอาลง นะไงลง เงิน
นะครับสถานท่องเที่ยวท่านใดที่เลิกเล่นหรือว่าเล่นพอแล้ว นะครับ
หนาวบ่ เออ เป็นได้สองพี่น้องไปเล่นทะเลอ่ะ มาสาวสิถาม น้ำทะเลกับเกลือได้เข้ม
เกลือ
พอๆกันแหละ
ฮะ
พอๆกันแหละ
พอกันเกลือกับน้ำทะเลนะพอกันเลยบ่
อ้าวเอ็มกูไปซ้ำ
อืม อืม อืม
ไปแล้วเอ็ม
น้ำทะเลมันลงได้นี่นะเห็นบ่ อืม
เอาล้างอันนี้ละบอนี่นะ
อืมล้างให้เขาเด้อ อันนี้เสื้อชูชีพกับฟรีพี่น้อง นี่ หาดสำราญฟรี หาดนี้เล่นดีมากเลยทุกคน ฟรีใช้บริการฟรี ไม่ต้องเสียตังค์ เนี่ย โอ้ยเล่นแบบ เออ อ่ะล้างดีๆ อ่ะ อ่ะล้างกำขึ้นแล้วเนาะ น่าจะขึ้นแล้ว เอาน้องสู้ล้างดีๆล้างดีๆ อืม อืม เฮาก็สิจบคลิปแล้วบัดนี้เฮาสิขึ้นแล้วเนาะ
จบเลยเหรอ
บ่เลยย่างขึ้นไปเลย
แดดน่าจะไปจบยังยืนอยู่โดนโดน
<laughs> อ้าว อ่าฟ้าทุกเล่นจนหนาวพี่น้องเอ้ย เอาไปใส่นั่นนะ เอามันถือลงมาตี เออ
อ่ะพ่อรองเท้าไว้คุณพ่อรองเท้าไว้ตรงนี้ เอาไป
ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้ว ฮ้อนแดดว่าสั้นตอนนี้ก็บ่าย บ่ายสองสิบบ่ายสิสามโมงแล้วมันเลยแดดเนาะ แดดเนาะ เออ อ่า งน เฮียพร้าว ล้างแล้ว อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเออ
มาอยู่ผู้ไปผู้ไป
อ่ะอันนี้นี่หันมานามานี่
เออไป
จบจบคลิปเราไร
เออจบคลิปเลย
อ่ะฝากคลิปนะไหม
คลิปนี้ก็จบสมีแต่ทุกคน พบกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย